สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า มาหาเห็ดแตรดำนำยายแอ๋วหัวเถิกอีกจ้าพี่น้อง หลังจากที่ยายแอ๋วมาพ้อเพิ่น มาพ้อดงของเพิ่น ยายแอ๋วก็เข้ามาหาอีกพี่น้องเอ้ย อยากเห็นหลายมักหลายเด้อค่ะ เห็ดแตรดำเนี่ย เป็นเห็ดที่ยายแอ๋วอยากพ้อมาแต่ใดผัดใด ตั้งแต่หาเห็ดมาจ้าพี่น้อง บัดนี้ยายแอ๋วก็มาพ้อหม่องเพิ่นเกิดสมใจแล้ว สมใจอยากแล้วพี่น้องเอ้ย ดีใจหลายบัดนี้ แต่ว่าก็สิไปย่างหาหม่องอื่นเบิ่งนำพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิมีบ่ค่ะ หม่องอื่นก็ได้ อันนี้ก็คือหม่องเก่านี่ล่ะจ้า หม่องดงที่ยายแอ๋วมาพ้อนี่ล่ะ ป๊าด แล้วเบิ่งดูพุ่นน่ะพี่น้อง งามๆ ค่ะ โอ้ย อยากแม่นยกขอนไม้กองไม้ออกได้เนาะพี่น้องเนาะ ยายแอ๋วว่าคือสิเต็มอยู่ถ้าอยู่ทางใต้น่ะจ้า ยกออกบ่ได้ ข้อยก็สิส่องหาเอาพี่น้อง กับพ้อเพิ่นอยู่นี่ล่ะจ้ะ นี่จ้ะ ดอกอย่างงามเลยพี่น้องเด้ ส่องหาใต้ขอนไม้นี่ละ โอ้ย นี่สองดอก เอา ตาแหม สองสามดอกพุ้นเด้อนี่ นี่พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งซี้ล่ะ ยายแอ๋วก็ได้ บัดสิตาดีก็ตาดีดี บัดสิตาซื่อเดี๋ยวบ่เห็นจ้อย พุ้นน่ะ อยู่ใต้ขอนไม้ก็เห็นอีกหลายอยู่พี่น้องเอ้ย ใต้กองไม้ เอาอยู่นี่ซะก่อน เดี๋ยวต้องค่อยเหลียวหาเพิ่นนำพี่น้อง สีเพิ่นสีคือไม้ พุ้นน่ะพี่น้องเห็นบ่ อุ๊ย อุ๊ย ตาย ว่ามันดึงได้แล้ว โอ้ โทษทีจ้ะ หมุน ลืมเบิ่งโทรศัพท์ ย่างขวมกองไม้เราลืมเบิ่ง นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดอันนี้แหมพี่น้อง ยามยายแอ๋วไปล้างทำความสะอาดเพิ่นนี่ สิสีกออกตรวจเบิ่งซุดอกเด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อคืน โอ้ บ่แม่น เว้าผิด ถ้าบ่ตรวจเบิ่งนะ มันบ่มั่นใจ บ่แน่ใจพี่น้อง ห่าเทื่อมีขี้เข็บน้อย มีโตทากอยู่ในหั้น ยายแอ๋วเคยเห็นหลายอยู่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ลักษณะของเพิ่นสิคือโทรโข่งนะจ้ะ เพิ่นสิเป็นรูลงไปแล้วบัดนี้ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ก็เข้าไปอาศัยอยู่เป็นบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง หนีหนาวหนีอากาศบ่ดีนะคะ ก็เลยต้องตรวจเบิ่ง เช็คเบิ่ง พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย ยายแอ๋วก็หาส่องเบิ่งใต้กองไม้นี่ล่ะค่ะ เบิ่งแหน่พุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่งดูจ้าพุ้นน่ะ เพิ่นก็หม่นขึ้นมาอยู่ แต่ดอกใหญ่ๆ ต่างหาก โอ้ย ยายแอ๋วโชคดีอีหลีที่มาพ้อเพิ่นพี่น้อง เพราะว่าอยากเห็นเพิ่นมาแต่ใดผัดใดเนี่ย เบิ่งอันขอนไม้อันนั้นทับ สิยกออกได้บ่เนี่ย พี่น้องเอ้ย เหลียวเห็นนำยายแอ๋วบ่จ้ะ แล้วเบิ่งดอกบักใหญ่เลย งาม งามคักค่ะ โอ้ย เป็นไปได้จั่งแม่นข้อยอยากยกขอนไม้กองไม้หมู่นี้ออกพี่น้อง ข้อยว่าเพิ่นต้องเกิดอยู่ในนั้นหลายแท้ๆ ล่ะค่ะนั่น ใหญ่ไวอยู่ดอกพี่น้องเนี่ย แล้วเบิ่งค่ะ เพิ่นใหญ่ขึ้นมาไวอยู่ น้อยๆ ก็จ่งไว้ซะก่อนค่ะ หยุมเอาก่อนจ้าพี่น้อง อันนี้ โอ้ย บ่หยุมดอกล่ะ เรียกเอา เรียกดึงเอาดอกที่เพิ่นใหญ่ๆ เอาดอกพี่น้อง โอ้ย สิได้ใหญ่อีกบ่เนี่ย คือทรงเป็นตาเปื่อยแท้ค่ะ ชื้นหลายอะ ย้านเปื่อยอยู่เด้อ กะซ่างเปื่อยกะซ่างมันเถาะ นี่เด้อเป็นไง งึดตาเจ้าของหลายพี่น้อง วันหนึ่งหันมาเก็บอยู่นี่ดอกหนึ่งแล้วเด้นะ จั่งใด๋ค่อยเหลียวบ่เห็นหมู่เพิ่นนี่แหมจ้า ละเบิ่ง ละเบิ่ง โอ้ย แม่ใหญ่แอ๋วเอ้ย ตาเจ้าก็ได้เนาะ สี่ตากะโดะ ป๊าด มางามแท้ ดอกบักใหญ่บักงามเด้อพี่น้องเอ้ย โทรโข่งใหญ่ โทรโข่งใหญ่ <laughs> ดีใจหลาย พี่น้องเอ้ย ข่อยละงึดละง้อตาเจ้าของหลาย ข่อยกำลังว่าสิย่างหนี จั่งใดหันมาพ้อเพิ่นอีก โอ้ย ย่างวนอยู่ตั้งว่าโดนว่าดี บ่เห็นเพิ่นนี่ งึดอยู่ดอก <laughs> โชคดีจั่งค่อยเห็นเพิ่น กำลังก็สิย่างออกเลยเด้เนี่ยพี่น้อง ข่อยว่าพอแล้วล่ะพะนะ คือสิบ่มีอีก อันสิบ่ทันได้มีดอกใหญ่อีกนะ ข่อยหมายถึงนะพี่น้อง บัดนี้ละว่าเหลียวมาเห็นหน่วยหนึ่ง <laughs> เหลียวไปเหลียวมาแล้วเห็นหลายกว่าเก่า เดี๋ยวเห็นดอกนี่ล่ะพี่น้องเนี่ย กำลังจะว่าสิย่างหนีแล้วอะ เดี๋ยวมาเห็นเพิ่น <laughs> Thank you นะคะ คุณเห็ดที่ให้เหลียวเห็น <laughs> ไม่งั้นก็คงจะเปื่อยหมดแล้วนี่ ค่อยว่า มื้อนี้ลมๆพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นปัญหาสำหรับยายแอ๋วเด้อจ้า อากาศสิเป็นจั่งใดยายแอ๋วก็บ่สนค่ะพี่น้อง เข้าป่าอย่างเดียวจ้ะ มักหลาย <laughs> พี่น้องจ๋ายายแอ๋วหัวเถิกมาพ้ออีกกลุ่มหนึ่งแล้วค่ะ ดีใจหลายค่ะเห็ดแตรดำค่ะ พ้อเพิ่นอีกกลุ่มหนึ่งแล้วเด้อจ้า เจออีกหนึ่งดงแล้วนะคะ โอ้ย มีแฮงหัวใจจังเลย หลายอยู่ค่ะพี่น้อง เพิ่นอยู่ใต้ใบไม้ กำลังแต่ว่าสิย่างหนีเด้เนี่ย โชคดีจังว่ามาพ้อเห็ดหนังไก่ดอกใหญ่ๆแล้วว่าย่างเบิ่งอีกจักหน่อยกันนะหามีสายเพิ่นว่าเดะ ข่อยเลยมาพ้อเห็ดแตรดำจ้อย พี่น้องเอ้ย หลายอยู่เด้อค่ะ เพิ่นอยู่ใต้ใบไม้พี่น้อง โอ้ย เปื่อย เอาคือเก่าล่ะเสียดาย เห็ดอันนี้แพงๆนะพี่น้อง ข่อยรู้สึกว่าเพิ่นสิราคาแพงเด้อค่ะนี่ ก็บ่รู้ว่าแพงปานใด แต่ว่ารู้แต่ว่าเพิ่นแพง พวกไอ้เชฟร้านอาหารนะจ๊ะพี่น้องเพิ่นซื้อไปเฮ็ด อยู่ในร้านอาหารเพิ่น โอ้ยนี่บ่เห็นตาก็ได้ เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ตายายแอ๋ว ดอกใหญ่แท้ เดี๋ยวข้อยสิหอบขึ้นไว้ใกล้กะต่าน้อยข่อยก่อนพี่น้อง ยายแอ๋วหัวเถิกดีใจหลายเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ไม่เสียแรง ที่ออกตามหาเพิ่นอีกค่ะ ดีใจที่ได้เก็บยามใดก็เบิ่งแต่คลิปหมู่เพิ่น คนอื่นเพิ่นเก็บเห็ดแตรดำยายแอ๋วละฝันอยากเก็บว่าซั้นพี่น้องเอ้ย สะออนหลาย บ่คิดบ่ฝัน ว่าสิได้มีโอกาสนี่นำบ้านนำเมืองเขาค่ะ <laughs> โอกาสที่ได้เก็บเห็ดแตรดำนี่จ้ะ อุ้ยตายบ่เห็นมันนั่นน่ะ ได้เคลียร์หาเปิดหานำใบไม้เอาเด้อนี่ ว้ายเบิ่งดอกนี่ อุ้ยใกล้กับตาหน่อยกว่านี้ ดอกน้อยแท้ น้อยเอาเยื่อนนี่แต่ว่ามันคือน้อยโพด เอ้า ว่ามันดอกเห็ดมันหยังนะ พี่น้องเอ้ยเบิ่งอันนี้จ้า ตะเว็นสิตกดินอีกแล้วยายแอ๋วสิฟ้าวแล่นออกจากป่ากันเด้อจ้าบัดที่นี่ก็ได้หมานคักจ้าพี่น้องจ้ายายแอ๋วก็หมานคือเก่านั่นล่ะหมานนั่นเห็ดอัน อิหยังเกาะเห็ดแตรดำก็มาพ้อเพิ่นอีกกลุ่มหนึ่งดีใจแฮงหลายจ้าพี่น้องจ้าจั่งใดจั่งค่อยพ้อกับยายแอ๋วได้อีกคลิปหน้าเด้อยายแอ๋วสิขอลาเมียบ้านก่อนเด้อคลิปนี้ก็ได้จ้าค่ำแล้วมืดแล้วสิได้แล่นแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ